สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสีครับ ครับพอดีว่าเน็ตใหม่นะครับผมวันนี้ก็เลยอยากจะมาไลฟ์สดนะครับในสวนทุเรียนให้ชมกัน แล้วก็จะมาดูว่า สัญญาณ Wi-Fi นะครับ นี่ครับดูต้นนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ได้เห็นใกล้ๆเลยนะครับ ผมคราวนี้นะครับก็จะค่อยๆเดินไปด้วยกันนะครับ อาจจะ เดินลำบากหน่อยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นคราบยานะครับ ที่พ่น ไปเมื่ออาทิตย์ประมาณน่าจะกี่วันละ4 วันครับ4 วัน 5 วัน ต้นนี้ก็ยัง กิ่งข้างล่างนะครับ กิ่งข้างล่าง เตี้ยไปนะครับ ผมจะตัดทิ้งก็เสียดายแต่ก็คงได้ตัดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะแต่งกิ่งใหม่ รอหลังเมษาปีหน้านะครับ ปล่อยไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ วันนี้ได้อินเทอร์เน็ตใหม่นะครับ มาไลฟ์สดให้ชมกันนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูต้นนะครับ เดี๋ยวจะขอ ปรับจอนิดนึงดู อันนี้ก็เลี้ยงแกะนะครับผม นี้บ้าง นี่ครับ ฝั่งท้าย แมลง ไม่เป็นหนวดแข็งกินอีกแล้วนะครับ ที่กิ่งอ่อนๆโน้มลงมานะครับ หักก็มีเยอะ แต่ยอดอ่อนก็เยอะนะครับ ไปดูต้นไหนดีดูต้นนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นนี้ ค่อยเดิน ห้องยังล่ะ หูบินติ อย่างต้นนี้นะครับมาจากตัดทิ้งก็เซตกิ่งนี้นะครับจริงๆควรจะตัดทิ้งกิ่งข้างล่างตัดไปแล้วกิ่งหนึ่งนะครับ ก็แตกยอดเหมือนกัน นี่ก็เลี้ยงแกะ อยู่ในสวนนะครับ เดี๋ยวเดินดูต้นนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเวียนหัวอาจจะไม่เดินเยอะนะครับอาจจะเดินดู 2-3 ต้น กลัว ท่านผู้ชมเวียนหัว ว่าผมใช้ ถือไปด้วย ไม้ยลาบเยอะมาก อย่างต้นนี้นะครับต้นนี้ ก็ ต้นใหญ่นะครับ แตกยอดอ่อนเหมือนกัน สูง นะครับปีนี้โชคดีหน่อยนะครับไม่ได้เป็นเชื้อรามากเป็นเมื่อกี้ใบร่วงหมด รีบพ่นยา นี่ครับยังมีเหลืองเหลืองอยู่ใบหนึ่งนะครับยังร่วงไม่หมด คราวนี้ผมก็จะพ่นพวกไอ้ สังกะสีแมกนีเซียมนะครับพวกนี้เพราะว่าคิดว่าหนาวจะมาแล้วนะ ก็คือ พ่นพวกธาตุอาหารเสริมอาหารรองพวกนี้ด้วยให้เขา เป็นภูมิคุ้มกันให้เขานะครับเวลาอากาศหนาวจัดหรือเวลาที่อากาศร้อนแบบนี้นะครับ มาดูมุมนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวว่าจะไว้ลูกนะครับต้นนี้ปีนี้ นี่ครับ กิ่งทางนั้นไปหาข้อไก่นะครับก็เลยแหว่งเหมือนกัน นะครับต้นนี้ นี่ครับมีเริ่มจากหลังคาข้อไก่ตรงนี้ ครับ อันนี้ใบเหลืองก็ยังมีอยู่ 2-3 ใบ นี่ครับ นี่ก็เลี้ยงแกะนะครับ แกะในสวน คราวนี้ถ้ามีคนถ่ายถือกล้องให้ผมได้ ผมก็จะพาชมสวนน่าจะดีกว่า อาจจะง่ายแล้วก็ไม่เวียนหัวนะครับ แต่ว่าถ้าคนอื่นก็ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ถือกล้องไม่ค่อยถูก ไม่เหมือนตัวเองถ่ายเอง นะครับ ตอนนี้มีประมาณ100ต้นนะครับ ทุเรียนผมก็ไม่ได้โตเท่ากันสม่ำเสมอทุกต้นนะครับ ก็มีต้นสวยบ้างขี้เหร่บ้าง นะครับ ก็ถูๆไถๆไปนะครับ ผมทำตาม สามารถของเราเองทำตามศักยภาพของเราเอง มีอยู่หนึ่งต้นครับ ก็อาจจะมีสวยบ้างไม่บ้างเนาะ นี้ให้ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในสวนหลังจากที่ได้ติดตั้งอินเทอร์เน็ตใหม่นะครับ ก็โอเคนะครับผม คลื่นยังดีอยู่นะครับ ไม่สะดุด เมื่อก่อนใช้มือถือปล่อย Wi-Fi ปล่อย Hotspot อันนี้ได้เห็นใบใกล้ๆเลยนะครับ เห็นใบชัดๆ ขึ้นดีอยู่ <laughs> แรงแรง นี่ครับก็เลี้ยงแกะในสวนนี้นะครับ ก็จะเลี้ยงหญ้า แต่ถ้าแพะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มีท่านผู้ชมถามมาเหมือนกันว่าเลี้ยงแพะได้ไหมเพราะแพะจะสนกว่าจะกินใบไม้เก่งกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นแกะก็น่าจะพอได้ แต่ต้นไม้เราต้องกวาด เขาหน่อยนะครับ ถ้าต้นเล็กเขาก็กินยอดเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย มันก็จะมีบางตัว ที่ดื้อ นี่ครับ เดินมาก็จะพยายามมาสอย ดื้อๆอยู่บางตัวนะครับ ที่ต้องมาเลี้ยงก็คือนะครับ มาเฝ้าตัวที่ดื้อครับ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอให้ชมบรรยากาศในสวนเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับที่ เข้ามาติดตามนะครับ สำหรับท่านที่มาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ต่อไปก็คงจะได้ไลฟ์ให้ชมบ่อยๆนะครับผม บ่อยขึ้นอินเทอร์เน็ตดีแล้วนะครับก็คง ถ่ายเฉพาะในสวนตัวเองนี้ ถ่ายต้นทุเรียนตัวเองถ่ายสวนตัวเองนะครับบ้างแบบนี้นะครับผม ถ่ายให้ชมกันนะครับ ก็เน้นมือใหม่ด้วยกันนะครับ หาแนวทางไปด้วยกันนะครับดูแลอะไรบ้างแบบนี้นะครับผม ครับวันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ